โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter ครับทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ เรียนกันแบบละเอียดยิบจากศูนย์จน Public เป็น store ได้ครับ วิดีโอตอนนี้เป็นตอนที่ 118 มาจะสอนวิธีการออกแบบ UI สำหรับหน้าที่จะดู เงินของเรา My Money นั่นเอง มาเริ่มต้นกันเลยว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWTC เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ส่ง requirement ที่คุณต้องการมาเลยนะครับ เรามาปรึกษากัน นะครับ เรามาร่วมกันทำได้ครับ ครับ เรามี training ด้วยทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือจะให้เราไป on-site สอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ ส่งจำนวนคน จำนวนวันที่คุณสะดวก และหัวข้อที่คุณอยากจะ train ให้พนักงานของคุณ เรามาร่วมกันทำคอร์สพิเศษให้กับพนักงานคุณได้ครับ ครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ เรียนกันแบบตัวต่อตัวหรือตัวต่อทีม ไม่มีคนอื่นปนนอกจากคุณกับมาสเตอร์ เรียนกัน 2 วันครับ 9 โมงแล้ว 4 โมงเย็นบันทึกวิดีโอไว้ดูทีหลังได้ด้วย เอาหัวข้อที่คุณอยากจะทำโปรเจกต์เนี่ยมาทำเป็นเวิร์กช็อปกันเลยยังได้เลย แล้วก็จบไปก็เอาหัวข้อนั้นไปต่อยอดจนจบ Public เป็น store ไปเลย ครับ เรียนผ่าน Zoom และ AnyDesk ครับ รีโมทหน้าจอช่วยเหลือตลอดเวลา โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter ครับทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ เรียนกันแบบละเอียดยิบจากศูนย์จน Public เป็น store ได้ครับ วิดีโอตอนนี้เป็นตอนที่ 118 มาจะสอนวิธีการออกแบบ UI สำหรับหน้าที่จะดู เงินของเรา My Money นั่นเอง มาเริ่มต้นกันเลยว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเราทำสิ่งนี้ไว้ นะครับโดยตอนแล้วเนี่ยเราเรียนรู้ในการทำ background ไปแล้วนะครับเราทำ background ได้ใช้ขออนุญาตล็อกอินก่อนนะครับใช้คำว่า อะไรดีวะนะครับ จำไม่ได้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูที่นี่ก่อน มาดูที่นี่ก่อน ตรงฐานข้อมูลครับ ส่วนของ user ตรงนี้ ดูนะครับ เราจะล็อกอินด้วยร้านมาสเตอร์อึ่งดีกว่า ร้านมาสเตอร์อึ่งใช้ user เอาดีต้องเป็นมาสเตอร์อึ่ง buyer master buyer โอเคนะช่วยจำนะรหัสเข้า1 3 4 5 6 โอเคไปเลย กลับมาที่นี่ใหม่ นะครับปั๊บนะครับ จะล็อกอินด้วยนะครับ MASTR master BU BUYER buyer นะครับรหัสเข้าใช้ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการกดล็อกอินเข้าไป ง่ายๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ จากคราวแล้วเนี่ยฮะเราเปลี่ยน background สวยเชียวนะครับในถังขยะก็สวยด้วยแต่เกี่ยวกับการเคลียร์ถังเข้าไปเนี่ย delete ไปแบบนี้ครับ มันก็จะเห็นว่า มันก็รู้สึกว่ามันจะโอดูดีขึ้นง่ายๆแบบนี้จริงตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวสองสีขาวๆนะ empty chart เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ฉันขอเอาใหม่ครับ ฉันขอกดซื้อสักอย่างสองอย่างก่อนไปเห็นไอเดียก่อนครับ เอาซื้อตัวนี้มาสักอันหนึ่ง นะครับ หมูกรอบก็2อันแบบนี้ นะครับหนึ่งนะ2อันแบบนี้นะครับ ก็กด add chart ไป นะครับ ใช้พัดลมสักหนึ่งอันแบบนี้ ชาร์จไปนะครับ ถอยหลังแล้วก็กดดูเห็นไหมครับปั๊บเนี่ยครับ มันก็จะโอขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ โอเคครับ กลับมาที่งานของเราต่อนะครับ ทีนี้มาต้องการสิ่งนี้ครับ ถ้าทำการกดตัวที่ชื่อว่า My Money ตรงเนี้ยมาสเตอร์จะใช้คือบางครั้งในการซื้อระบบของเราเป็นอย่างนี้ครับ คุณจะซื้อของเนี่ย คุณต้องเอาเงินเติมเข้ามาในกระเป๋าก่อน หรือใน Money ก่อน นะครับ ถ้าคุณมีเงินพอหรือเท่ากับ ยอดที่คุณต้องการจะสั่ง คุณก็จบไปเลย ออเดอร์ไปเลย แต่ถ้าไม่มีคุณจะต้องทำการมาที่โหมดของการนี้ก่อนครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตรงเนี้ยเวลาทำการกดคำว่าออเดอร์เนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องทำการไปเช็คก่อน ว่าไอ้ยอด 820 บาทเนี่ย นายมีในกระเป๋าอ่ะ ถ้านายมีก็แล้วไปตัดเลย แต่ถ้าไม่มีมันต้อง auto ไปเปิดตัวระบบเขาบอกว่าให้โอนเงินเข้ามาก่อน get ไหมจะโอนผ่านตัวนี้หรือพร้อมเพย์หรือทำการสกอร์บัตรเครดิตก็แล้วแต่ตัวเอง ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ โอเคครับ ทีนี้มันจะมาดูว่าแล้วไอ้ตรงส่วนที่เป็น My Money เนี่ย เราจะมีอะไรบ้าง จากแผนที่เราทำการคิดเอาไว้แบบนี้ เห็นไหมครับ หาก่อน ดอ io นะครับ ถ้าฉันกดตัวโชว์ แบบนี้ ถ้าฉันกดตัวนี้ จะได้ My Money ไม่ได้แยกออกมานะครับ My Money ออกมาแบบนี้ ฉันขอลากมันออกมาดีกว่า แบบนี้ เอ๊ะ ทันป่าวะ เดี๋ยวนะ ฉันขอลาก My Money ออกมาดีกว่า ปั๊บ ดูนะครับ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าฉันกดตัวนี้ มันก็จะได้แบบนี้ครับ ปั๊บ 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 มา ตัวนี้ ได้แบบนี้ เดี๋ยวพูดนะครับ ขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นไป อันนี้ก็ ไม่งงนะ ไม่งงนะ นี่คือ My Money นะครับ เพราะได้คิดอย่างนี้ครับ My Money เนี่ย มันจะเล่นอย่างนี้ อันนี้เคอร์เซอร์วางอะไรวะเนี่ย ก็วางข้างกันนะครับ ดูนะครับ My Money เนี่ยประกอบไปด้วยหน้า3หน้า นะครับ ฉัน C แล้วก็ V หน้า1นะครับ หน้า1 ครับด้วยนะครับ CV หน้า2 V หน้า3แบบนี้ ดูที่ตามมาด้วยนะครับ ตัวมันนี่มีหมดหน้า 3 หน้า มันนี่เนี่ยมันจะใช้วิธีจะใช้เป็นตัวเป็นแท็บNavigator tab มองหาตัวที่ชื่อว่า Android อยู่ไหน ใจเย็นนะครับ ตรงนี้ก่อนนะ หาก่อนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ไหนเอ่ย เจอละ นี่ไง อยู่นี่ ดูนี่ครับ ปั๊บ แบบนี้นะครับ ฉันจะใช้แบบนี้ครับ มันจะมี 3 อันนะ เดี๋ยวนี้มันมี 4 อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ตัวนี้ออกไปละ ที่รีไป นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะทำการจับมาข้าง 1 2 3 แบบนี้ โอเคไหม แบบนี้นะครับ โดยแถบแรกเนี่ยมันได้ทำการตั้งชื่อมันว่าอะไรครับ ตัวแรกเนี่ยมันหมายถึงมันได้เรียกว่า ค่าของตัวมันเรียกว่า money แล้วกัน นะครับ M O N E wallet แล้วกัน W A L L E T wallet กระเป๋าตังค์นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย มันจะชื่อว่าแอป เว็บ นะครับ อันนี้คือ A P P R O V E approve นะครับ ส่วนนี้คือ wait นะครับ W A I T นะครับ wait นะครับ ง่ายๆแบบนี้ คิดตามมาด้วยนะครับ คิดตามมาด้วยนะครับ นะครับ มันจะกลับไปดูที่ฐานข้อมูลหน่อย ให้คนเห็นไอเดียครับ ดูนะครับ ใน wallet เนี่ย ตอนที่คุณทำการ add เงินเข้ามาเนี่ย add เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะเรียกว่า wait order wait order ตัวนี้มันมีความหมายว่า มาสเตอร์จะต้องรอให้แอดมินของแอปเนี่ยเข้ามาดูก่อนว่า เฮ้ย เงินเนี่ยมันเข้ามาได้จริงนะ เงินมันเข้ามาจริงหรือเปล่า เพราะมาสเตอร์ถือว่าเงินเนี่ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายไงนะครับ ถ้าคุณทำการ add ผ่านระบบที่เป็น นะครับ ถ้าคุณทำการ add ผ่านระบบนะครับ ที่เป็นโอนเงินเข้าธนาคารเนี่ย คุณโอนเงินเข้าธนาคารโดยการเช็คตู้ ATM หรือคุณไปที่เคาน์เตอร์มาแล้วโอนเนี่ย คุณจะได้สลิปมา คุณต้องถ่ายสลิปแล้วส่งให้แอดมิน แอดมินมันจะดูว่าเมื่อวันเวลาตัวเนี้ยเงินอย่างเงี้ยมันเข้ามาจริง ถ้าเข้ามาจริงก็แล้วไป แอดมินค่อยทำการปลดล็อกจากสิ่งนี้ครับ แอดมินจะทำการปลดล็อกนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันเข้ามาครับ จะทำการปลดล็อกเป็นคำว่า approve เป็นเรื่องง่ายๆครับ approve นะครับ A P P R O V E approve แบบนี้ ถ้าเงินเป็น approve ปุ๊บเนี่ยนะครับ เงิน 200 เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ใน wallet ก็จะเข้าอยู่ใน wallet ก็คือ ตัวกระเป๋าตังค์เลยแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ approve คือแอดมินเห็น approve อะไรบ้าง ง่ายๆแบบนี้ ส่วน wait ก็คือสิ่งที่คอยอยู่ คอยตรวจสอบอยู่ คล้ายๆแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าในหน้าของแท็บตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ ตรง wallet ตรงนี้มันเรียกว่า wallet แล้วกัน นะครับ อันนี้ชื่อว่า อันนี้ก็คือนะครับ W A L W L E T นะครับ B O body นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว approve body A P P R O V E underscore B O D Y body นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า wait คือรอไงนะครับ W A I T wait underscore B O D B O D Y body แบบนี้นะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างล่ะ แน่นอนครับ สิ่งแรกคือฉันต้องการดูว่ามันจะต้องมีค่า 2 ค่า อย่าพูดนะครับ มันต้องชื่อว่า my wallet แล้วกันนะครับ อันนี้ต้องมีคำว่า wallet นะครับเอาก่อนนะครับ R W A L L E T wallet นะครับ แล้วก็ใส่ แบบนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ 2005 00 แบบนี้นะครับ THB แบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ เสร็จแล้วจะมีตัวนี้ก็จะมีค่าตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ C แล้วก็ V แบบนี้จะมีค่าสองค่าไง ตัวนี้คิดได้แค่นี้ก่อน แต่เย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ wait นะครับ รอเท่ากับกันนะครับ ใช้คำว่า wait W A I T wait approve A P P R O V E นะครับ อันนี้ก็จะใส่เข้ามาสัก 500 200 แบบนี้นะครับ ไอ้หน้านี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นเพื่อนครับปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นะ เดี๋ยวนะ นะครับ โอเค ส่วนของหน้านี้มีแค่นี้นะครับ จะมีส่วนที่ใช้ในการว่าถ้าเลือกตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำการสรุปให้ว่าจะมียอดเงินที่จ่ายได้เท่าไหร่ แล้วก็อะไรแบบนี้ เก็ตมานะครับมาได้คุยกันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมียอดเงินที่ใช้ไปด้วยนะ ถูกต้องไหมครับ มันใช้คำว่า payment แล้วกันนะครับ ใช้ขอแดบไปตรงนี้นะครับ CV นะครับ นอกจากเวทแล้วเนี่ยมันน่าจะมีตัว pay ด้วย อย่าเพิ่งนะครับ จะใช้คำว่า pay แล้วกันนะครับ payment นะครับ PAYMENT payment นะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งนะ โอ้ประวัติที่เคยใช้ไปครับนะครับ ก็คือ wallet นะครับ advance อะไรครับ มีเงินเท่าไหร่นะครับ จ่ายไปแล้วเท่าไหร่ครับ จ่ายไปแล้ว 5,000 สมมติ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยใช้ไปแล้ว 5,000 ก็อะไรว่าไปแบบนี้ คือเห็นได้ดีไม่เลยมากนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูต่อว่าตรงส่วนด้านหน้านี้เนี่ย Approve เนี่ยมันจะทำเป็น list view ครับ list view อะไรบ้างล่ะ เราดูก่อนนะครับ Database เราเนี่ยมีอะไรบ้าง Database ที่เรา ได้ไปฐานข้อมูลเนี่ยก็จะมีวันเดือนปีจำนวนเงิน แล้วก็รูปภาพสลิป ถูกต้องไหมครับ โอเคมันจะเอาวันเดือนปีก่อนตามด้วยยอดเงิน แล้วก็ตามด้วยสลิปดีกว่า ง่ายๆนะครับ มันก็จะ ตัวนี้ก็จะมีนะครับมันเรียกว่าวันเดือนปีที่โอนนะครับ ก็คือเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้วิหลังเอาเรื่องเงินก่อน เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญครับ มาสเตอร์จะทำการใส่ให้เป็นอักษรตัวใหญ่ๆหน่อย นะครับ อันนี้ก็คือ 500 get ไหมนะครับ เสร็จแล้วไปต่อ 500 นะครับ ก็จะมีอีกอันที่ 2 พอ อันนี้เป็นนะครับ dd dd slash dd mm m แล้วก็ slash นะครับ แล้วก็ y เล็ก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 แบบนี้นะครับ ตามด้วยชั่วโมงแบบ24 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้ ก็จะมีค่านี้ออกมา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรูปภาพของสลิป อันนี้เป็นสลิปครับ รูปภาพของสลิปสักหน่อยนึงแบบนี้ นะครับ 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 slip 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 หน่อยแบบนี้ ดูนะครับ อันนี้ก็จะมาอยู่ที่นี่ ไม่งงนะ ไม่งงนะ โอเคครับ ใหญ่กันไปวะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้กันครับ ให้เกิดไอเดียนะครับ แล้วก็แดกไว้ นะครับ แล้วก็ CV ดูนะครับ ปั๊บ V ไป หล่นแทรกไป เดี๋ยวนะครับ แดกใหม่ Command C แล้ว V ใหม่ C แล้ว V ใหม่แบบนี้ ไอเดียนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ C และ V ใหม่แบบนี้อย่าเพิ่งนะครับ อันนี้ก็จะมาสอน Z Z ใหม่นะครับ C และ V ใหม่แบบนี้ ดู อันนี้มาอยู่ที่นี่ นะครับ อันนี้ก็แค่นี้พอ โอเคนะ โอเคครับ น่าจะเกิดไอเดียก็คือว่าเดี๋ยวมันก็จะเล่นมุกแบบนี้ก็คือว่าดูนะครับปั๊บอันนี้ออกไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท็บ3แท็บกด wallet เนี่ยจะเป็น subtion ของมันว่าเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้จะเป็นยอดรวมไงนี่1 5นี่มัน 2,000 ใช่ไหมตัวนี้เป็น 2,000 แบบนี้ เห็นไอเดีย 2,000 นะครับ ส่วนตรงนี้ครับรอเนี่ยก็คือ 1,500 เห็นไหมครับ 1,500 0แบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องการแอปพูดไว้เนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรง wallet อะไรแบบนี้ขึ้นมานะ ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ เราสามารถดูประวัติของการโอนตังได้ ดูยอดเงินที่เหลืออยู่อะไรนั่นได้แบบนี้นะครับ นะครับ อย่าพึ่งนะครับปั๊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 บอย่าพึ่งนะ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ นะครับ โอเค อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องคิดระบบซ้ำได้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันนะครับ แล้วค่อยมาเพิ่มมาทีหลังนะครับสำหรับใครต้องการจะเพิ่มอะไรก็ทักมาเตอร์ได้ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ตอนนี้วิดีโอยาวแล้วมาอนุญาตเบรกก่อนดีกว่า งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาเริ่มดีไซน์ตัวนี้ขึ้นกันครับนะครับ โอเคครับ งั้นมาเตอร์ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ